และในตอนนี้นะคะชามก็ได้พาคุณผู้ชมมาที่ตรายา Medical Wellness Center ค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ปรึกษาปัญหาสุขภาพกับอาจารย์วิทิต อรรถเวชกุลค่ะ
โดยภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนชอบอาหารอะไรแล้วทานซ้ำๆเนี่ย สิ่งที่เรากังวลก็คือว่าเขาได้อาหารครบไหม
ค่ะ
ครบหมวดหมู่หลักๆที่เราอยากจะให้เขาได้รับนะเช่น โปรตีนไขมันเกลือแร่วิตามินที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กอะ
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นองค์ประกอบนะครับทำให้ร่างกายนั้นนะ ได้อาหารครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์ นะครับ ได้ในสิ่งที่การระบบทำงานของร่างกายเนี่ยไม่ว่าสมองไม่ว่าหัวใจไม่ว่ากล้ามเนื้อไม่ว่าหลอดเลือดเนี่ย นะครับมีความสมบูรณ์ไปด้วย
แต่บางคนเนี่ยนะคะเวลาที่ทานก็รู้สึกว่าตัวเองทานสลัดแล้วเป็นของที่มีผลดีต่อสุขภาพแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบในทุกหมู่
ครับ
ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบที่เสียกับร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
บางท่านก็ไม่ชอบทานกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็มีหลายทางเลือกนะครับทางเลือกหนึ่งก็ใช้อาหารนั่นแหละแต่ว่าใช้ทางโภชนาการเข้ามา
ค่ะ
กับอันที่สองก็คือใช้เสริมอาหารแต่ที่สำคัญเราต้องทราบว่า เรากำลังขาดอะไรหรือเปล่านะครับเราได้รับสิ่งอะไรที่น้อยเกินไปไหมนะครับ
อ๋อ
ยุคปัจจุบันก็คาดหวังว่า จะมีอายุเฉลี่ยเนี่ยที่100 ปี
อ๋อ
ขึ้นไปเนาะเราคาดหวังกันนะครับบางคนคาดหวังถึง120 ปี
อืม
ซึ่งในโลกนี้ก็มีคนทำลายสถิติเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกิดจากการดูแลสุขภาพของเขาซึ่งอาหารเนี่ยหรือสารอาหารก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้เขาทานอาหารแล้ว เสมือนกับเป็นยาบำรุงเขาตลอดเวลาถ้าทานอาหารครบถ้วนดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปทานยาบำรุง นะครับทานอาหารเหมือนยา
อา
สุดท้ายเราจะต้องทานยาเหมือนอาหารเลย
อ๋อ
แทนอาหารเลยแต่ละมื้อนี่ยาเป็นกำเลย นะครับ
ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าเราจะต้องปรับพฤติกรรมการกินของเราแล้วนะคะพอจะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมคะที่จะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารแบบครบถ้วนค่ะ
อันดับแรกเนี่ยผมคิดว่า พวกเราคงต้องมา สนใจเนาะสนใจแล้วเรียนรู้ พฤติกรรมสุขภาพก็คือการกินการนอนนะครับการออกกำลังกาย วิตามินบางอย่างนั้นที่เราทราบกันก็อย่างวิตามินดีก็ ในแสงแดดนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับถ้าเราออกกำลังกายแล้วก็ได้รับแดดไปด้วย
ค่ะ
ก็มีส่วนช่วยทำให้เพิ่มได้โดยไม่ต้อง
อ๋อ
พึ่งอาหารอย่างเดียวในอาหารบางอย่างก็มีอยู่แล้ว
คือแบบนี้นักกอล์ฟก็คือได้รับวิตามินดีเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ครับนั่นขยันมากบอกแต่เช้ามืด
<chuckles>
นะครับก็ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งจากอาหารสองจากการออกกำลังกายหรือแสงแดดเหล่านี้นะครับก็ช่วย แล้วก็อันที่สามก็เป็นทางเลือก ที่คนมักนิยมกันก็คือเรื่องของเสริมอาหารก็คือ
ค่ะ
ในอาหารปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีคนสกัดเอา เน้นไปทางด้านโปรตีนเน้นไปทางด้าน
อืม
ไขมันดีอะไรพวกนี้แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะและวิตามินต่างๆค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นเสริมอาหารเป็นทางเลือกครับ
ค่ะแล้วถ้าร่างกายเราขาดวิตามินดีนี่มันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
มีผลอยู่2ด้านหลักๆนะครับด้านหนึ่งคือภูมิคุ้มกันนะครับเพราะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสร้างภูมิคุ้มกันของ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ร่างกาย ซึ่งจะต่อต้าน เชื้อต่างๆไม่ว่าไวรัสตัวโน้นตัวนี้วิตามินดีก็ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมนะให้เสริมให้กระดูกแข็งแรงที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กทีนี้ ที่เราน่าเป็นห่วงก็คือคน วัยสูงอายุหรือ
ค่ะ
สุภาพสตรีหลังหมดประจำเดือน หลายหลายท่านเนี่ยก็จะเจอกับปัญหาเรื่องของภาวะกระดูกพรุน
ค่ะ
นะครับวิตามินดีก็ช่วยทำให้แคลเซียมไปเกาะตรงนั้นมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราเสริมมวลกระดูกเนี่ยให้มีมวลที่มากพอที่สำคัญคือความแข็งแรงของโครงสร้างเรา นะครับมันจะแข็งแรงเนาะถ้ากระดูกที่พรุนหรือนั่นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะหักง่ายซึ่งจะทำให้การเชื่อมต่อการหายนั้นจะลำบากมากขึ้น
และสำหรับวันนี้นะคะชามก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่มาช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสุขภาพของชามค่ะ
ครับขอบคุณครับ